สวัสดีครับทุกคน วันนี้ฉกตัวคุณหมอคนสวยคิวทอง เจ้าของเพจดัง Hello Skin by หมอผิวหนัง สวยๆแบบนี้เป็นอาจารย์หมอด้วยนะครับ ก็น้องหมาของคุณหมอสวยทั้งบ้าน มาดูกันว่าเพราะอะไร คุณหมอถึงเลือกให้ Heartcore ดูแล The Gang ของบ้านนี้ที่ราคาเฉียดครึ่งล้านเลย ไปครับ
สวัสดีค่ะ หมอเจี๊ยบนะคะ แพทย์หญิงวรายุวดีอมรพินโยค่ะ เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนังค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จัก Luffy and the Gang กันนะคะ มีใครยังไม่รู้จักบ้างเอ่ยนี่หัวหน้าแก๊ง ลูฟี่ครับผม ส่วนคนนี้โฮชิค่ะ สาวน้อยคนสวย แล้วก็ น้องโบอา น้องนามิ แล้วก็นี่เลยเรียบร้อยสุดในบ้าน หนุ่มหล่อแฟรงกี้ตัวจิ๋วของเราตัวนี้เดียวเลยค่ะ ส่วนอีกตัวไปนู่นแล้วค่ะ อาเฮียโรบินครับ น่ารักไหมคะ เดี๋ยววันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าหลังจากที่น้องๆเนี่ยได้ทดลองทานอาหารสุนัข Heartcore ของน้องแน็กชาลีแล้วเนี่ยเป็นยังไง อยากเล่ามากๆเลยค่ะ
นอกจากน้องแน็กผู้รักสัตว์ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดในโลกแล้ว อะไรที่ทำให้คุณหมอมั่นใจใน Heartcore ครับ
ตอนแรกก็รู้สึกกังวลนะคะ แต่ว่าพอเห็นหลายท่านนะคะ ที่แบบรีวิวว่าแบบอาหารนี่แบบโอ้โหน้องหมาอร่อยชอบมาก บางทีเอามาไว้มีน้องแมวมาแย่งทานไปก่อนก็มีนะคะ ก็ปรากฏว่าก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยจากเดิมที่แก๊งนี้นะคะเป็นอะไรที่ทานยากมาก แต่ว่าประหลาดใจมากคือน้องทานจนแทบจะต้องบอกให้หยุดเลยค่ะ ไม่ต้องเรียกมาแบบแย่งกินแล้วก็กินได้เยอะกว่าเดิม แล้วก็สุขภาพก็แข็งแรงค่ะเนี่ยก็เลยจะบอกว่าถ้าเกิดใครที่แบบมีน้องหมาที่ทานยากนะคะ อาจจะลองดูก็ได้นะคะ เป็นทางเลือกเพราะว่าแก๊งนี้แทบจะโอ้โหเรียกว่ายากจริงๆ ก็ยังแบบตัวนี้ถือว่าผ่านรอดค่ะ